อย่างที่ทุกท่าน ได้ดูการแสดงเมื่อสักครู่นะครับว่า บริษัทอะโทมี่ จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจขายตรง บริษัทของเรา มีผลิตภัณฑ์เป็นตัวเอกครับ หลายๆบริษัทเครือข่าย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ แต่จะไปให้ความสำคัญกับค่าคอมมิชชั่นเป็นส่วนใหญ่ พอเป็นแบบนี้อุตสาหกรรมเครือข่ายเลยต้องโดนสังคมประณามมานานกว่า สามสิบ ถึง สี่สิบ ปี นะครับ เอ่อผมก็เลยตั้งใจ ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจขายตรงใหม่ และธุรกิจเครือข่ายมีความหมายเดียวกันกับคำว่ากระจายสินค้านั่นเองครับ บทบาทหลักของการกระจายสินค้าคือการลดระยะทางระหว่างผู้ผลิต และผู้บริโภคครับ ดังนั้นพวกเราก็เลยไม่มองบริษัทเครือข่ายอื่นๆ เป็นคู่แข่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่เรา จะแข่งขันกับทีวีโฮมช้อปปิ้ง อินเทอร์เน็ตช้อปปิ้งมอลล์และร้านค้าลดราคาในด้านคุณภาพและราคาครับ นี่คือเป้าหมายของอะโทมี่นั่นเอง บริษัทของเรานั้น เริ่มต้นโดยการวางเป้าหมาย ที่จะขายสินค้าที่คุณภาพเยี่ยม แต่ราคาถูกครับ ตอนนี้อะโทมี่กำลังทำให้การรับรู้ของวงการธุรกิจเครือข่ายเปลี่ยนไป ทุกท่านรู้จักคณะกรรมการการค้ายุติธรรมใช่ไหมครับ แทบจะเหมือนกับตำรวจเลยนะครับ ผมมีรางวัลหนึ่ง ที่ผมอยากจะได้มันมาตลอด เป็นรางวัลที่ผมอยากได้มากกว่ารางวัลที่ผมได้รับจากประธานาธิบดีอีกครับ แล้วในที่สุดผมก็ได้รับมันนะครับ ตอนที่ได้รับรางวัลจากประธานาธิบดี ผมยังไม่ไปเลยครับ เพราะประธานาธิบดีท่านไม่ได้ให้ผมเองกับมือเนี่ยครับ จริงไหมล่ะครับ แต่ตอนที่ผมได้รางวัลจากคณะกรรมการการค้ายุติธรรม ผมไปรับเองเลยนะครับ หลีกไปหลีกไป ฉันจะไปรับเอง ผมพูดแบบนี้ เพราะผมฝังใจครับ ทุกครั้งไม่ว่าเราจะทำออกมาดีแค่ไหน เราก็จะไม่เคยได้ เพราะคนชอบพูดว่าบริษัทเราเป็นขายตรง แต่นี่เราได้รางวัล ซี ซี เอ็ม นะครับ Customer Center Management จากคณะกรรมการการค้า ยุติธรรม รางวัลนี้ใน หนึ่งหมื่น บริษัทมีแค่ สองร้อย กว่าบริษัทเท่านั้นนะครับ ที่เคยได้รับไป ต้องผ่านการประเมินที่เข้มงวดมากนะครับ กว่าจะได้มันมา ตอนนี้เราได้รับรางวัลนี้มาสองครั้งติดกัน และคาดว่าครั้งที่สามก็น่าจะได้มาอีกด้วยเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ อะโทมี่ของเรามีการบริหารที่มีประสิทธิภาพมากนั่นเองครับ ทุกคนครับ ตอนนี้โลกของเราในอนาคตจะน่ากลัวกว่าที่เป็นอยู่มากนะครับ ทั้งเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ประเทศจีน อินเดีย ปากีสถาน ประเทศเหล่านี้ก็ต้องเจอกับภัยธรรมชาติที่ส่งผลไปถึงชายแดนมากมายนะครับ แล้วที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็เป็นเพราะว่าเราทิ้งขยะแบบไม่คิด นั่นเอง อยากจะทิ้งก็ทิ้งโดยไม่คิด แต่ประเทศเกาหลีก็ถือว่าเป็นประเทศที่กำจัดขยะได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ แต่ก็มีขยะประเภทพลาสติกนะครับ ที่เราต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้ แล้วเสื้อผ้าก็เหมือนกันครับ ปัจจุบันประชากรโลกนั้นมีประมาณ เจ็ดพัน ล้านคน เอ่อ ประมาณ เจ็ดพัน ล้านคนใช่ไหมครับ ปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วหนึ่งคนจะทิ้งเสื้อผ้ามากกว่า สิบ ชุดนะครับ และมันส่งผลให้มีขยะที่สะสมอยู่เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้ leader ทุกคนใส่ยูนิฟอร์มแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้า เพราะเวลาจะขึ้นเวทีครั้งหนึ่งก็กลัวว่าคนจะคิดว่าทำไมถึงใส่เสื้อผ้าซ้ำ ไหนว่ารายได้สามล้านบาทต่อเดือน ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าหรือไง ผมเลยคิดว่าจะให้ตัดยูนิฟอร์มใส่ให้เหมือนกันไปเลยครับ ไหน Imperial Park จองซูลองลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมครับแม่แต่งตัวมาซะสวยเลยครับ ใช่ครับ ถ้าให้ใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกันไปเลย จะได้ไม่ต้องมาคอยห่วงว่าจะใส่ชุดซ้ำ แล้วยังลดขยะได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่เข้าท่า โลกของเรา เรายืมลูกหลานเรามาใช้นะครับ เราต้องใช้ให้ดีเพื่อส่งต่อให้ลูกหลาน แต่เราใช้กันจนแทบไม่เหลืออะไรแล้ว ใช้อย่างไม่ทนุถนอม ไม่บันยะบันยังเลย ในอนาคตไม่ใช่แค่เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ แต่ยังมีปัญหาทางสังคมอีกที่จะให้เราใช้ชีวิตยากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ยุคของ เอ ไอ งานที่ต้องใช้สมองก็จะถูกปัญญาประดิษฐ์มาแทนที่ทั้งหมดก็ว่าได้ ถือว่าน่ากลัวนะครับ ดังนั้นความรวยก็จะไปกระจุกอยู่ที่คนที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ ส่วนที่เหลือก็จะไม่มีงานให้ทำ คนที่เริ่มมีรายได้จากการทำอะโทมี่ ผมขอแนะนำว่าอย่าไปลงทุนกับธุรกิจร้านค้านะครับ เพราะราคามันตกไปเยอะมาก จนไม่มีแม้แต่กระทั่งเงินจ่ายค่าเช่า ในอนาคตก็จะเป็นหนักขึ้นหนักขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป ธุรกิจร้านค้าพวกนี้ก็จะค่อยๆหายไปนะครับ อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ใช้อินเทอร์เน็ตครับ แต่ว่าการที่จะทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตแบบนี้ จะต้องมีความสามารถในการสร้างระบบ shopping mall ต้องมีระบบขนส่ง ต้องมีระบบคำนวณค่าคอมมิชชั่น แค่ระบบนี้อะโทมี่ก็ได้ลงทุนไปหลายหมื่นล้านแล้วนะครับ เราลงทุนไปเยอะเลยทีเดียว เราทำธุรกิจมากถึง ยี่สิบเจ็ด ประเทศด้วยกัน ถ้าหากว่าไม่มีระบบพวกนี้ เราดูแลทั้งหมดไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำธุรกิจลักษณะนี้ สุดท้ายเราก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ครับ ดังนั้นตอนนี้มันไม่ใช่ยุคที่ทุกคนจะมาทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจบ้านอีกต่อไปแล้วนะครับ เข้าใจนะครับ แต่ธุรกิจเดียวที่เราสามารถทำได้คือธุรกิจอะโทมี่ครับ ทุกคนครับ ธุรกิจอะโทมี่คือธุรกิจแพลตฟอร์มครับ Personal Platform ดังนั้นมันก็เหมือนกับการที่เราให้ห้างสรรพสินค้ากับทุกคนไปครับ แต่เราไม่ได้คิดเงินและให้แบบฟรีๆครับ และทุกคนสามารถใช้มันในการสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาได้เลยนะครับ และทำเป็นธุรกิจของทุกคนเอง อนาคตจะกลายเป็นยุคแห่งการเชื่อมต่อครับ เรียกว่า Hyper Connect Society การเชื่อมต่อจะทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะครับทำให้ปัจจุบันทุกธุรกิจพยายามที่จะเข้าสู่สังคมแห่งการเชื่อมต่อครับ ดังนั้นทุกคนต้องสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา หรือไม่ก็ใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้ว อย่าง Atomy เพื่อสร้าง network และ connection ของทุกคนเองเพื่อการอยู่รอดครับ Atomy ของเราเป็น Turnkey Base ครับ ยกตัวอย่าง ถ้าทุกคนจะสร้างระบบเครื่องยนต์ ระบบเบรก Transmission เพื่อผลิตรถสักคันขึ้นมาเนี่ยนะ มันยากมากเลยนะครับ แต่ถ้าทุกคนไปเอารถที่โรงงานเขาผลิตไว้หมดแล้วมาแล้วก็ แค่บิดกุญแจอันนี้ง่ายเลยครับใครๆก็ทำได้ทั้งนั้นนะจริงไหมล่ะ ทุกคนทำได้ใช่ไหมครับอะโทมี่ก็เหมือนกันครับมันเป็น turnkey base ซึ่งทุกอย่างนั้นได้ถูกสร้างเอาไว้หมดแล้วระบบหลังบ้าน แพลตฟอร์มต่างๆสิ่งที่ทุกคนนั้น จะต้องทำมีแค่การบอกต่อเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้น การที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจแพลตฟอร์มอย่างอะโทมี่ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ การทำให้ธุรกิจเติบโตมันไม่ยากครับ เพราะทุกอย่างมันถูกสร้างไว้หมดแล้วครับมันเลยไม่ยากแต่ทุกคนอาจจะไม่ชิน ถ้าชินเมื่อไรมันจะง่ายทันทีเลยครับ การทำธุรกิจอะโทมี่จริงๆง่ายมากครับ พูดแบบนี้ได้เลยครับสินค้าของอะโทมี่คุณภาพดีราคาถูกถ้ามีคนสนใจ เราค่อยแนะนำผลิตภัณฑ์ไปครับแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรก็ว่าไปครับ สองสิ่งที่ต้องทำนะครับ สิ่งแรกคือการสร้างผู้บริโภค วิธีที่จะสร้างผู้บริโภคได้ดีที่สุดคือการเป็นคนที่รักในผลิตภัณฑ์ก่อนมันไม่ได้ยากครับแบบนี้เราก็จะมีกลุ่มผู้บริโภคครับ อีกสิ่งคือการหานักธุรกิจที่มีความกระตือรือร้นและตั้งใจที่จะทำอะโทมี่ ถ้าทุกคนอยากสร้างนักธุรกิจก็ต้องโชว์วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของเราก่อน คนเรานะครับสนใจแต่เรื่องเงินครับ เหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าบางคน ก็นอนไม่หลับ เพราะเรื่องแบบนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับ มันมีครับคนแบบนี้เนะและเราต้องหาคนแบบนี้ ให้เจอด้วยนะครับ ทุกคนครับผมจะบอกสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจอะโทมี่ให้นะครับ ว่าต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ไปเจอหนึ่งร้อยคนต่อวันครับตอนไปก็ไม่ต้องพยายามไปโน้มน้าวเขานะครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจอะโทมี่อยู่ครับสินค้าคุณภาพดีราคาถูกครับสร้างรายได้ก้อนโตได้นะครับเป้าหมายของผมคือมีรายได้สามล้านบาทต่อเดือน พูดไปแบบนี้เลยครับ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคน ต้องโน้มน้าวทั้งหนึ่งร้อยคนนะครับ ถ้าเราพูดไปหนึ่งร้อยคนก็จะมีบางคนที่ตอบสนองเราแล้วก็มาถามเราต่อครับว่าอะโทมี่คืออะไร ล่าสุด ผมก็ได้ไปทำสัญญาซื้อรถคันใหม่มานะครับ ซึ่งตอนนั้นเซลล์เขาก็ดูกังวลมากเลยนะครับ เซลล์ขายรถดูกังวลมาก เพราะว่าอนาคตอาชีพเซลล์ขายรถจะหายไป เพราะลูกค้าไปจองผ่านอินเทอร์เน็ตกันหมดนั่นเองนะครับ แค่พิมพ์ก็ได้แล้ว ลูกค้าก็จะได้ซื้อรถในราคาที่ถูกลง เพราะไม่มีค่าคอมมิชชั่นจากเซลล์ขายรถ บริษัทประกันก็เหมือนกันครับ เลยทำให้คนที่ทำอาชีพเหล่านี้ต้องกังวล ผมบอกเลยครับว่ามันมีคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำธุรกิจนี้ครับ กลุ่มแรกเลยคือไม่มีคนจ้างงาน อาจจะอายุมากหรืออะไรก็แล้วแต่ เลยไม่มีคนจ้าง แต่พอจะไปทำธุรกิจก็ไม่มีเงินทุน แถมไม่ได้มีความสามารถอีก แต่ก็ยังต้องเลี้ยงดูครอบครัว แล้วต้องทำอะไรครับ ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากอะโทมี่หรอกนะครับ ถ้าทำงานก่อสร้างหรือใช้แรงงานมันก็พอประทังชีวิตได้นะครับ แต่มันทำไมครับ การใช้แรงงานเนี่ย มันมีปัญหาใช่ไหมปัญหาคือเรามีอายุขัยถึงร้อยปีร้อยยี่สิบปี เราจะสามารถทำงานจนถึงวันนั้นได้เลยครับ ถ้าเราอายุ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วเราไม่สามารถทำงานได้ เราจะเอาอะไรกินล่ะครับ จะกินอะไร มีคนแบบนี้อยู่รอบตัวเราเยอะมากเลยครับ ถ้าหากไม่เชื่อ ถ้าหากพวกคุณไม่เชื่อผมแล้วก็ ลองไปถามดูสิครับ ว่าตอนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ จะทำมาหากินยังไง แค่นี้เราก็ได้คำตอบแล้วครับ เราถึงต้องช่วยชีวิตคนเหล่านี้ ในการแนะนำและบอกต่อธุรกิจอะโทมี่กับพวกเขาครับ เอ่อ ไม่มีวิธีอื่นครับ แค่ไปเจอร้อยคนต่อวันแล้วพูดว่าอะโทมี่แค่นี้ก็นับเป็นหนึ่งคนแล้วนะครับ ถ้าพูดแค่อะเฉยๆแบบนี้ไม่นับนะครับ ต้องพูดให้ครบนะครับอะโทมี่ ธุรกิจอะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจการโน้มน้าวนะครับ แต่เป็นธุรกิจที่โยนข้อมูล จะมีคนที่สนใจในข้อมูลนั้นอยู่แน่นอนครับ เวลาเราเอาแม่เหล็กมาจ่อกันขั้วเดียวกันก็จะดีดออกจากกัน ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นขั้วต่างกันขั้ว N กับ S มันถึงจะดูดติดกัน งานของเราคือการหาคนแบบนี้แค่นั้นเลยล่ะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ไม่ยาก ทุกคนครับ ไข่มุกธรรมชาติมันราคาแพงมากใช่ไหมครับ วิธีการที่เราจะหาไข่มุกได้ เราแค่ต้องลงไปในทะเล แล้วเก็บหอยขึ้นมาเยอะๆ แล้วลองเปิดดูครับ ถ้าในหอยไม่มีไข่มุกก็แค่ทิ้งมันไปครับ เปิดไม่มีทิ้งทำไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราจะเจอไข่มุกที่ล้ำค่าได้ อย่างแน่นอนครับ เชื่อผมนะครับ มันง่ายมากนะครับ แต่บางคนชอบไปอธิษฐานกับหอยที่ไม่มีไข่มุกนะครับ ไปอธิษฐานกับหอยที่ไม่ใช่หอยมุกแบบนี้ แล้วมันจะได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกครับ ไปอธิษฐานกับหอยแครงมันจะได้ไหม ถ้าใครมี partner ที่ไม่ได้ดังใจเรา อย่าไปมัวอธิษฐานให้เสียเวลาเลยนะครับ คนเราไม่เปลี่ยนกันง่ายๆหรอกครับ ตอนพูดเราก็พูดไปครับว่าเรามาประสบความสำเร็จด้วยกันเถอะนะ สู้ๆ แต่ในใจก็เทไปเลยครับ ฉันจะหาใหม่ และให้เราคิดซะว่า แบ่งของอร่อยให้คนที่เกลียดนะครับ ให้เขามีชีวิตที่ดีเพราะเรา เราต้องคิดว่า partner จะมีชีวิตที่ดีเพราะเรา ไม่ใช่คิดว่าเราจะมีชีวิตที่ดีเพราะ partner นะครับ ให้เปลี่ยนความคิดก่อน ถ้าเราไปเจอร้อยคนต่อวัน เราจะเจอไข่มุกที่อยู่ในหอยแน่นอน คนที่ทั้งเก่งถ้ามีความสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ มีเพื่อนต่างชาติเยอะ แถมยังนิสัยดีอีก มีจริงๆนะครับ คนแบบนี้เนะ คนแบบนี้มีจริงครับ แค่เราต้องหาคนแบบนี้ให้เจอ ครับ ดังนั้น ถ้าใครมี partner ที่ไม่ได้ดังใจ ต่อหน้าก็ยิ้มหวานนะ แต่ในใจก็เทไปเลยครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะ วันที่หกพฤศจิกายน เราจะไปทำโปรเจกต์ไปเจอร้อยคนนะครับ ย่อสั้นๆว่า เจอร้อยคน อีกทีครับ เจอร้อยคน ไปเจอร้อยคนนี้ พนักงานก็สั่งถูกส่งตัวไปทั่วประเทศเพื่อร่วมทำด้วยกันนะครับ เอาล่ะครับทุกคนครับ ทุกคนอยากเป็นคนรวยกันใช่ไหมครับ เหตุผลที่เราไม่สามารถเป็นคนรวยได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราไม่คิดที่จะเป็นคนรวย แต่บางคนอาจจะคิดนะครับว่าถ้าทำให้ฉันรวยได้ฉันก็โอเคนะ แต่พอถามว่าคนรวยคืออะไร ก็จะเริ่มอึกอักขึ้นมาแล้วล่ะครับ พอถามว่าต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเป็นคนรวย ก็จะตอบว่ายังไม่เคยคิดเลย บางคนตอบว่าแค่มีบ้านก็ถือว่าเป็นคนรวยแล้วไม่ใช่เหรอ รวยที่ไหน มีบ้านก็เป็นแค่ชาวบ้านเท่านั้นแหละครับ ดังนั้นทุกคนต้องคิดที่จะเป็นคนรวย และคิดแบบละเอียดด้วยนะครับ ผมเคยลองคำนวณนะครับ เราต้องมีบ้านและมีเงินอย่างน้อย เก้าพัน ล้านบาท ถึงจะสามารถรับผิดชอบชีวิตในวัยชราของเราได้นะครับ ตอนผมหนุ่มๆ ผมเคยคำนวณไว้นะครับ ถ้าเงินน้อยกว่า เก้าพัน ล้าน อาจจะลำบากหน่อย แต่ถ้ามีมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้าน จริงๆ ก็ไม่ได้ต่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่หรือรถที่ขับ แถมยังคิดมากด้วยครับ ตอนหนุ่มๆ ผมเลยบอกกับตัวเองครับว่าฉันจะหาเงินให้ได้อย่างน้อย เก้าพัน ล้านบาท ฉันถึงจะไม่เป็นภาระกับคนรอบตัวของฉัน และผมก็ จะต้องมีคนช่วยขับรถ ช่วยทำความสะอาดบ้านในตอนที่ผมไม่มีแรงจะทำมาแล้ว ดังนั้นก็ต้องมีเงินอย่างน้อย เก้าพัน ล้านบาทนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องมีถ้าอยากสบาย ถ้าทุกคนไม่อยากจะเป็นภาระของลูกหลาน ก็ต้องมีเงินอย่างน้อย เก้าพัน ล้านบาทนะครับ อย่างแรกคือการที่เราคิดที่จะเป็นคนรวยครับ ถ้าเราคิดเรื่อยๆ เราจะสามารถเป็นคนรวยได้นั่นเองนะครับ เราต้องเขียนและพูดกับตัวเองทุกๆวันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ความคิดของทุกคนถึงจะเริ่มเปลี่ยนครับ ทุกคนครับ ที่อะโทมี่เรามีความรวยอยู่สามอย่างครับ อย่างแรกคือ Money Rich รวยเงินครับ ถ้าเรามีรายได้สามล้านบาทต่อเดือนนี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วใช่ไหมครับ Imperial ของเราก็เป็นคนที่มีรายได้สามล้านบาทต่อเดือนนะครับ ต่อไปคือ Friend Rich ครับ รวยเพื่อนเพื่อนเยอะ จริงๆเยอะไปก็ปวดหัวนะครับ ถ้าได้เป็น Imperial เพื่อนจะขอถ่ายรูปเราเยอะมากเลยนะครับ ต่อไปคือ Time Rich ครับ รวยเวลา สามอย่างนี้เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ Money Rich ผมคิดว่าเดือนละสามล้านบาทก็เพียงพอมากแล้วนะครับ Friend Rich อย่างผมนี่เวลาไปไหน คนจะชอบมาขอถ่ายรูป ผมเหนื่อยมากเลยนะครับ แก้มผมแทบจะตะคริวกินเลยครับ เพราะต้องคอยยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ ลองมายิ้มแบบผมดูนะครับ แล้วจะรู้ครับ ยังไงก็เถอะ ถ้าเรามาคิดในเรื่องของเวลาอีกที ผมคิดว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะหมายถึงเวลาที่เราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ เพราะว่าเรามีอิสระในด้านของเวลา อันนี้ ก็ถือว่าถูกนะครับ ทุกคนเคยต้องไปทำงาน ทั้งๆที่ไม่อยากไป หรือรู้สึกป่วยด้วยใช่ไหมล่ะครับ อยากไปเที่ยวแต่ไปไม่ได้ก็เคยใช่ไหม แต่ที่อะโทมี่นั้น ถ้าทุกคนเป็น Imperial และมีรายได้สามล้านบาทต่อเดือน ทุกคนจะมีอิสระทางด้านเวลาครับ แต่มันจะไม่ตลอดกาลนะครับ ชีวิตเราจะต้องเจอกับ ความตายครับ อีกห้าสิบปีข้างหน้า ผมว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ คงได้ใช้สุสานร่วมกันแน่นอน ในนี้ผมน่าจะตายก่อนเลยนะครับเพราะผมจะเจ็ดสิบแล้วอะนะ ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จ และเป็นคนรวยมากแค่ไหน เราก็มีชีวิตได้แค่ร้อยปีครับผมก็คิดนะครับว่าพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ล้มเหลวของท่านหรือเปล่า ผมเคยคิดเหมือนกัน แต่ถ้าดูในพระคัมภีร์นะครับ พระเจ้าสร้างเรามาให้มีสองชีวิต ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ชีวิตแรกคือชีวิตของเราในตอนนี้เรียกว่า ไบออส ภาษาอังกฤษคือ ไบโอ นะครับ ชีวิตที่เป็นชีววิทยานี้มีอายุหนึ่งร้อยปีครับ และอีกชีวิตหนึ่งนะครับทุกคนเคยได้ยินเรื่องต้นไม้แห่งความดีความชั่วและต้นไม้ แห่งชีวิตในสวนเอเดนใช่ไหมครับ ต้นไม้แห่งความดีความชั่วทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับแต่มีต้นแห่งชีวิตด้วยครับถ้ากินผลจากต้นไม้แห่งชีวิตจะสามารถมีชีวิตนิรันดร์หลังจากที่อาดัมกับอีฟได้กินผลของต้นไม้แห่งความดีความชั่วพระเจ้าก็ได้ซ่อนต้นไม้แห่งชีวิตไปเพราะท่านกลัวว่าจะมีชีวิตที่นิรันดร์หลังจากที่ทำบาป แต่ตอนนี้ต้นไม้แห่งชีวิต ได้กลับมาปรากฏต่อหน้าเรา อีกครั้งแล้วนะครับ ชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่พระเจ้า ได้แบ่งให้กับ เรานะครับ เนื่องจากพระเจ้าเป็นนิรันดร์ถ้าเราได้รับชีวิตนั้นเราจะมีชีวิตที่นิรันดร์ครับ ชีวิตนั้นเรียกว่าโจเอลครับ การที่เราจะได้ชีวิตนั้นมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งครับ พระเจ้าท่านประเสริฐดังนั้นจะต้อง ห่างไกลจากบาป ถ้าในตัวเรามีบาปอยู่ท่านก็จะไม่สามารถมาสถิตกับเราได้ครับ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องกำจัดบาปออกไปท่านถึงจะมอบชีวิตที่สองให้กับเราได้ แต่ตอนที่ท่านสร้างเราท่านให้เราเป็นบุตรโดยสร้างจาก พระฉายาของพระเจ้าต่อให้เราไม่คิดว่าท่านเป็นบิดาท่านก็คิดว่าเรานั้นเป็นบุตรของท่านนะครับ ในพระคัมภีร์จึงเขียนว่าถ้ารักใครต้องรักให้สุดครับ พระเจ้าไม่ได้ลืมเรา เพราะเราทำความผิดนะครับ ท่านไม่เคยลืมเราแต่ท่านให้เรามีชีวิตที่ยากลำบากเพื่อให้เรากลับไปหาท่านนั่นเองครับ ถ้าหากว่าจากท่านไปแล้วเราสุขสบายเราจะได้กลับมาหาพระเจ้าเหรอครับ ในพระคัมภีร์เขียนไว้นะครับว่าการที่พระเจ้าทำให้เราทุกข์ยากไม่ใช่พระประสงค์ที่แท้จริงของท่านแต่เป็นการให้เรากลับไปหาท่านต่างหาก บุตรที่ข้ารักโปรดจงกลับมาหาข้า มารับชีวิตของข้า เพื่อมีชีวิตที่นิรันดร์อยู่กับข้าเถิด นี่คือ พระคัมภีร์ครับ วันหนึ่งผม ได้รับชีวิตของพระเจ้าครับ ผมยอมรับว่าผมเป็นคนบาปสารภาพบาปได้รับความรักจากการเสียสละของพระเยซูที่สวรรคตบน ไม้กางเขน ผมได้รับชีวิต ของพระเจ้าแล้วนะครับ ผมหวังว่าทุกท่านที่มาเจอผมมาเจออะโทมี่จะสามารถเป็นคนรวยได้ ออกจากความยากจนข้นแค้นและเป็นคนรวยให้หมด แต่สิ่งที่ผมหวังมากกว่านั้น คือการให้ทุกคนได้เป็นบุตรของพระเจ้าและรับชีวิต ที่นิรันดร์ และไปสุขสบายบนสวงสวรรค์ กับ พระเจ้านะครับ ผมก็อยากจะพูดเรื่องนี้อีกนะครับ แต่น่าจะมีคนที่รำคาญแล้ว วันศุกร์อาทิตย์หน้านะครับ อย่าลืมนะ เราจะมีงาน Revival ที่ Atomy Park ตั้งแต่ สิบโมงเช้า โดยจะมีบาทหลวงมาบรรยายนะครับ ตอนนั้น จะได้ฟังเนื้อหาที่ละเอียดกว่านี้ มากๆ และผมก็หวังว่าทุกท่านจะเชิญครอบครัว หรือคนที่รักมาด้วยนะครับ อย่าลืมชวนมานะครับ ขอบคุณครับ